สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ยายจิ๋มคอกซิ่งนะคะ วันนี้เราก็จะพากันไปเที่ยว ตลาดโอ๊ะป่อย เอ้ย ตลาดโอ๊ะป่อย จังหวัดราชบุรีค่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปด
ตอนนี้เราก็
อีกสี่กิโลเมตร
เข้าถึงราชบุรีแล้วนะคะ อีก ห้าสิบนาทีเราก็จะถึงตลาดโอ๊ะป่อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนะ
การ ตำบลตำบลตะนา ตะแนว ตะ ตะแนว ลาว ลาว
เอาอีกไหม
พอแล้ว
จะเดินหน้าไหมถอยอีกหน่อยแล้วเดินหน้า
ทำไมอ่ะ เพื่อ
ฮะพอแล้วใช่ปะไม่รู้มันเบี้ยวอ่ะ
ไว้เผื่อออก
หน้ามันหน้ามัน เออ โอเค โอเค
ไว้เผื่อออก
ฮะ
พอยังพอยัง
พอแล้วไม่
ไว้เผื่อออกเดี๋ยวออกไม่ได้
ตรงกลางแล้ว อ่าค่ะ วันนี้นะคะยายจิ๋มคอกซิ่งก็พามาถึงตลาดโอป่อยราชบุรีแล้วนะคะ ก็ที่จอดรถก็หายากนิดนึงนะคะ
กันดารหน่อยค่ะ
ก็คือวนกลับไปกลับมาหลายรอบมากกว่าจะเจอที่จอดว่าง ตรงเราจะได้จอดรถตรงข้างวัด วัดป่าท่ามะขามนะคะ ก็ อันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อ้าวยายจิ๋มรายงานตัวหน่อยค่ะ
รายไม่เป็นค่ะ
<laughs> อ้าว
ก็ขอซื้อขนมไปกินหน่อยนะคะ
ถ้าช็อกตลาดปิดนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ตลาดไม่เปิดค่ะ มาตั้งไกล
มีหลงติดด้วย
มาสามชั่วโมงค่ะ ไปกลับหกชั่วโมง
เอ่อจากตลาดโอป่อยกลายเป็นตลาดโอแป่วไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าวันนี้มีงานกฐินค่ะ วัดมีงานกฐินยายจิ๋มคะ ยายจิ๋มเป็นยังไงคะ
เครียดกับที่จอดรถค่ะ
เครียดกับที่จอดรถนะคะ กว่าจะจอดรถได้นะคะนานมาก
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
ปรากฏว่าโอป่อยปิดนะคะ วันนี้เดี๋ยว
โอปล่อยกลายเป็นโอแป่วไปเลยค่ะ
เรา
โถถังถังโถ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
ป้าแตนคือแบบป้าแตนคือป้าแตนคือแบบโถถังถังโถเลย
อ่าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายจิ๋มนะคะ ก็จะเปลี่ยนเข็มพาไปเที่ยวที่เวเนโตแทนนะคะ
สนุกมากค่ะ สนุกมาก
ไป ไปดู ไปดูสัตว์นำเข้าจากต่างประเทศกัน
ขอพระอภัยมณีค่ะ
ไปกันเล
ไม่ได้ดูข้อความมาค่ะ
ย
มาค่ะ ไปถึงแล้ว
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ใกล้ละ ใกล้ใกล้ละ สองร้อยหนึ่งร้อย นู่นนะเห็นเห็นป้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยใช่ใช่ใช่ คาเฟ่มินิซู อ๋อ มันเป็นคาเฟ่ เจ้าหมา
จุดของเราอยู่ซ้ายนะ
เออทางนี้แหละ
นี่ขวา
<laughs> นี่แหละเข้าไปนี่แหละเข้าไปนี่แหละ
นี่มันอะไรอ่ะ เหรอ
ผิดหรือเปล่า
ไอ้พีท
เออยายเห็นป้ายมัน
ช่วยกันมองที่มันต้องเข้าไปตรงไหน
ผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย
มันถึงแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้มันเข้าตรงไหน
เขาบอกอยู่ทางซ้าย
ก็นี่คือโอ้มีน้ำโอ้น้ำแรงมากลูกตาล
ทำไมไม่มี อ๋อนี่ไงลานจอดรถ
โอ้ น้ำป่าไหลหลาก
นี่ไงลานจอดรถ
อะไรล่ะ อืมใช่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 
ใช่ไหมลานจอดรถใช่ไหมเข้าไปเลยฮะ ใช่เปล่าวะใช่เหรอ
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
นี่ไงขวา
อ๋อ
ซ้าย
มือ
มาจอดนี่แม่นึกว่าไปจอดนู่น
จากนู้นก็ได้เหมือนกันก็ลัน นี่ไง สนใจไหมคะ
ได้ค่ะได้มากค่ะ
สนใจมากเลยคะ
ดูข้างดูพอไหม อืมพอ
ตอนนี้นะคะยายจิ๋มนะคะยายจิ๋มคอกซิ่งนะคะก็พามาซิ่งในเวเนโตมินิซูคาเฟ่นะคะอ้าวยายจิ๋มหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ไม่ถ่ายค่ะ
ฮะ
ไม่ถ่าย
ได้ไม่เป็นไร ไม่มีคนเราไม่ได้ถ่ายคนอื่น